ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
บวกไปเลยยังไงก็ตาย ได้ฉี16 stack ปาเบอร์สตีม สวยครับ เข้าครับเข้าโจ๊ก บวกไหวนะครับกับทาชิบวกไหวนะไม่ต้องถอยนะครับ สวยครับ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องTanTai Channelนะครับ แล้ววันนี้นะฮะก็ อยู่กันในเกม RoV นะครับผมซึ่ง ก็นะ ผมก็เล่นเป็น Allain Offlane นะครับแล้วก็มาเล่น skin Dangerous Affair นะครับที่อยู่ใน Valor Pass นะครับก็เดี๋ยวมาดูเกมนี้กันว่า
ความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เขาจะ เล่นยังไงนะครับเล่นเป็นยังไงนะ เปิดมาเขาก็โดนโจ๊กยิงไปก่อนแล้วครับ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
บวกไปเลยยังไงก็ตาย ได้ฉี16 stack
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
ปาเบอร์สตีม สวยครับ อันนี้ดีคือว่าเราไม่โดนป้อมยิงนะครับไม่ได้รับ damage จน Allain เล่นไม่ไหวนะครับ เสร็จปุ๊บเอามังกร ได้ไหมเนาะได้ครับรีบหนีเลยครับ เขาฟิกมาได้ทุกเมื่อนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ฉี่เวล3กำลังจะเวล4นะครับ Recovery เราจะมาในอีก10วินะ โอเค
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ยืนล่อฉี่ก่อนครับ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ดูซิว่าเขาจะเล่นไหม เคฉีหายนะครับ เขาน่าจะไปฟาร์ม โอเคฉีเวล4แล้วนะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เคฉีไปกลางนะครับ ของเราก็รอเคลียร์ wave นะครับ ฉีเป็นตัวเคลียร์ wave ไวนะครับ เราก็ต้องรีบเคลียร์ให้ไวนะฮะ โอเค ทีนี้ก็เดินระวังระวังครับ
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
ฉีเขาหายนะ ไม่มากันเลนนะ รู้สึกว่าจะไปเลนล่างนะครับ ไม่ก็รอดักเราอยู่ โอเค บวกเลยครับ เขามีตัดเลือดแล้วครับ ต่อไปเขากล้าเล่นกับเราแน่นอนครับ ต้องระวังเป็นพิเศษเลย
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โอเค 2ระวังผนังไว้ครับ บวกกับฉีระวังผนังไว้
คุณ
ฉีเงินเท่าเราแล้วนะครับ เข้าเลยครับ เข้าสุด เข้าสุด ตายนะครับ โอเค เกือบตาย โอเค อันนี้เลือดแค่นี้อย่าไปตี creep ต่อนะครับ ถ้าตี creep ต่อ creep จะหันมาตีเรานะครับ แล้วเราจะตายเลยนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
มีทางเดียวคือกลับบ้านนะครับ
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความ
ฉี่ไม่ตายนะครับ สงสัยต้องใช้ทารอน เอ้ย ใช้ตัดเลือด เอามาตัดเลือดแข่งกับฉี เกมนี้ถ้าออกเดอะดิมินิเชอร์ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
Super creep ถูกส่งออกไป
แล้วก็อาจจะต้องออกไกอาร์มาด้วย อีกอย่างเขามีเฮเลนด้วยครับ ถ้าไม่มีตัดเลือดอะสู้ยากครับจริงๆ ตอนนี้ได้อีฟิกคอละ ทีนี้ก็เหลือตัดเลือดอย่างเดียวละ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มให้เธอ
ฉีหายนะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ทาชิตายนะครับ โอเค ทีนี้เหลือฉีนะ รี25วิบวกกับไม่มีสตันนะครับ โอ้เล่นลำบากจัดเลย
รวมตัว
โอเค
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
แต่เกมนี้บอกเลยว่ายากมากนะครับโคตรยากเลยแหละ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ฉีหายนะ
ศัตรูหายไปแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย ถอย
โอเค
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ฉีอันติไปแล้วนะครับ
และมันทำให้รู้
ปิดฉีเลยพี่ครับต้องปิดฉีนะครับ
มีค่าแค่ไหน
เพื่อนเขาจะซ้อนไหมต้องดู เข้าครับ เข้าโจ๊กบวกไหวนะครับ กับทาชิบวกไหวนะ ไม่ต้องถอยนะครับ สวยครับ
เป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ขึ้นเป็นไกอาเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ยังไงเราก็ต้องแบกเขานะครับ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โอเค 2 stack นะครับ 4 stack นะครับ ฉีตายนะครับ อันตีครับตาม ฉีตายนะครับ สวยครับ เวลาจะบวกกับฉีครับต้องหา stack เก็บให้ได้ครับเต็มที่ก็คือ2 stack นะครับแล้วก็ค่อยเข้าหาฉีนะ ถ้าเกิดเรามีแค่ stack เดียวนะครับก็มีโอกาสที่เราเข้าไปแล้วอะครับเราจะตีได้แค่3 stack แล้วเราจะ Starburst Stream ก่อนเพื่อเราจะทำ damage ใส่เขานะครับแต่แนะนำว่าทางที่ดีควรจะมี2 stack นะครับแล้วก็ตี2ทีแล้วก็ Starburst Stream ใส่ฉีนะครับอันนั้นจะชัวร์กว่านะครับเพราะเขาจะ knock up เราไม่ได้นะ Starburst Stream ไปเลยครับ โอเคทีนี้ก็หนีครับ ต้องหนีนะครับแล้วก็ไปทำเลนบนนะฮะ โอเค ตอนนี้นะครับก็คือฉีเนี่ยไม่น่ามาหาเราได้แล้ว ต้องดูนะครับว่าฉีเขาจะดักเราหรือเปล่า ก็ warp ตรงนี้เลยก็ได้ครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ที่สำคัญนะครับก็คือเกมนี้ บอกเลยว่าเกมนี้บอกเลยว่าถ้าเราอยากชนะนะครับเราต้องเป็นทีมมากๆนะครับ ส่วนเราก็ต้องทำหน้าที่เราให้ดีนะครับก็คือดันเลนนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ดันเลนก่อนไปเคลียร์นะครับ ก่อนไปบวกกับเพื่อนนะ ให้เลนดันสูงไว้เขาจะได้แบ่งคนไปกันนะครับผมนะเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับสำหรับ offlane นะ
มันเปล่งประกาย
ตอนนี้นะครับ key หลักของเรานะครับโจ๊กนะครับ โจ๊กเฮเลนพวกเนี้ย ฉีหายนะครับหายไปเลยนะหายจาก map ไปเลยนะครับไม่รู้นะครับว่าฉีอยู่ไหนนะเขาจะดักเราอยู่ก็ได้นะครับต้องระวังตัวไว้ดีๆ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
จริงด้วย อ้าวโอเค ไม่รอดนะครับวันนี้เราไม่รอดนะเราตี Starburst Stream ได้แค่2ทีนะครับล้วงได้ไหม
ว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
ไม่ได้นะครับติด skill 2 โจ๊กนะ โจ๊กไม่ตายนะครับฉีจะเข้านะ เราก็ เคลียร์เลนครับ
ช่วยดู กิลเดอร์ ถอย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ออกตายเกิดมานะครับ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
หรือจะเล่นเป็นเคียวก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะแต่ผมเอาตายเกิดดีกว่าแล้วค่อยเป็นเคียวนะครับ เราทำบนสูงไว้แล้ว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เฮเลนไปกันนะครับทีนี้ล่างครับ ล่างให้ลิเลียนะครับลิเลียไปเคลียร์นะ ทีนี้นี่ก็คือต้องระวังฉี่นะครับ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Dark นะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Starburst Stream โอ้โห ได้ไหม หืม สวยครับ เปิด Dark ได้ ถือว่าเยี่ยมนะครับ เห็บหมดนะครับ สวยครับ สวยครับ
Your team has destroyed a tower.
เหลือโจ๊กตัวเดียวนะครับ เขากันบ้านไม่ได้นะ เขากันยังไงเขาก็กันไม่ไหวนะครับ จบเลยครับ สวยครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวสกิน Allain Dangerous Affair นะครับ บอกเลยว่าสวยนะฮะ แล้วก็เกมนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TanTai Channel ด้วยนะครับ เพื่อ ให้ผมมีกำลังใจในการไต่ rank Allain ต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ลากันไปลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมนะครับผมก็ขอบคุณครับ